สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กบน้อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ วันนี้นำเสนอส้มตำส้มตำตำส้มตำกินจ้า มาเด้อมาแซ่บๆน้ำกันจ้า มากินด้วยกันวันนี้วันนี้นึกอยากจะกินส้มตำจ้ะฮัลโหลฮัลโหล大家好ฮัลโหล大家好今日田雞仔嚟食木瓜沙律米線，好耐啦冇食米線，好耐啦冇食啊木瓜沙律，好耐啦，好耐成個月都冇食噶啦。 <laughs> 今日啦想食啊酸辣啊，今日今日想食啊天氣咁樣咧，就想食酸辣嘢啦啊！嚟食飯啦，嚟食嘢啦，大家มากินด้วยกันค่ะ一齊食啦。อืม อร่อยแซ่บ กินคำน้อยๆหน่อย มี เอฟ ซี นะก็บอกให้กินคำน้อยๆหน่อย อย่ากินคำโตหลาย Very spicy. 好辣！我而家唔係幾食得辣嘢。戒口咗好耐咧，就唔食得咁辣噶啦啊！ก็นานแล้วไม่ได้กินเผ็ดนะคะ มันก็จะแบบว่ากินไม่ค่อยได้ กินเดี๋ยวนี้เริ่มมีอายุแล้ว พอเริ่มมีอายุขึ้นมากขึ้นทุกทีนะ ก็จะกินของเผ็ดไม่ค่อยได้จ้ะเดี๋ยวนี้นะคะ นานๆกินทีนะคะ โอเคนะคะ ของเผ็ดเนี่ยไม่ค่อยได้กินเลยแล้วเป็นเดือนละ เพิ่งจะมากินน่ะแช่งเหลง มะนาว อืม อร่อย หอม มาเด้อจ้า มากินส้มตำด้วยกันค่ะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ วันนี้วันนี้หนาวนะคะสิบแปดองศานะคะ ที่ฮ่องกงสิบแปดองศาแต่วันนี้หนาวหนาว แดดก็ไม่มีเลยวันนี้กำหยัดหมูทาเหยิงอะกำหยัดตะปิดตรงอะกำหยัดอะกำหยัดตรงอะตรงตัวเกหยัดละ วันนี้เหมือนฝนจะตกวันเนี้ย อากาศครึ้มๆยังไงบอกไม่ถูกไม่แดดก็ไม่มี อากาศเหมือนมันมัน มันจะฝนจะตกอะ อากาศก็เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคะ ปรับตัวไม่ทันเลยค่ะ ปรับตัวไม่ทันแล้วคนก็จะป่วยนะคะ 天氣唔好啊，個人都想病啊。มาด้วยจ้าเพื่อนๆ มากินส้มตำกับกบน้อย อืมแซ่บมาก มะนาว อืม เปรี้ยว อร่อย หอมเปลือกมะนาว มาเลยจ้าแซ่บๆส้มตำเผ็ดๆ มะนาว ที่จริงวันนี้แล้วนึกอยาก นึกอยากอ่า เห็นเพื่อนๆลงคลิปแล้ว นึกอยากอยากจะกินก๋วยจั๊บ นึกอยากอยากจะกินก๋วยจั๊บมีเครื่องมีอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ยังไม่มีเวลาทำจ้ะ นึกอยากจะกินก๋วยจั๊บซะหน่อยนะ เนี่ยอากาศแบบเนี้ยครึ้มๆอย่างเงี้ยกินอะไรแบบ กินอะไรร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะ นึกอยากกินก๋วยจั๊บ กินพออิ่มนะคะ ไม่กินเยอะนะคะ เพราะว่าลดความอ้วนอยู่จ้ะ ตอนนี้สวยไหมคะ รู้สึกว่าจะสวยขึ้นนะ <laughs> ชมตัวเองละ พยายามลดความอ้วนจ้า ตอนนี้กำลังลดความอ้วนอยู่นะคะ ก็คือไม่อยากกินเยอะจ้ะ กินเยอะเดี๋ยวมันจะอ้วน 田雞仔減緊肥啊，唔食咁多啊，驚肥啊！而家覺得瘦咗少少噶啦，รู้สึกว่าจะผอมลงหน่อยนะคะ ก็โอเคนะ กินน้อยลงนะคะ กินไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ กินน้อยลง พยายามลดความอ้วนให้ได้จ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะไปหาหมอแล้ว เดือนหน้าจะไปหาหมอแล้วจ้ะ หมอนัดนะคะ เดือนหน้าก็จะไปหาหมอแล้วค่ะ เดี๋ยวหมอจะ เดี๋ยวหมอจะว่าเอาอีก บอกให้เวลามาสามปีเร่งลดไม่ได้เลย ก็จะพยายามลดให้ได้สักสัก เอาตอนนี้ ที่จริงแล้วจุดมุ่งหมายนะ จุดประสงค์ก็คือลดให้ได้สักสิบกิโล แต่ตอนนี้ตอนนี้นะตอนนี้เอาครึ่งหนึ่ง อยากจะลดสักครึ่งหนึ่งก่อนนะตอนนี้นะ พยายามจ้ะ พยายามต่อไปนะคะ สู้ๆจ้ะ <laughs> โอเคจ้า มีใครวันเกิดไหมคะวันนี้ ถ้าเกิดมีใครวันเกิดนะคะ ก็สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday นะคะ ขอให้อ่าคนที่วันนี้วันเกิดนะคะ สุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย ขอให้เป็นมหาเศรษฐี คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนาชีวิตขอให้มีแต่ความสุขจ้า ไอ้หมูยันสร้างหยาดอากำยาดอายุอันสร้างหยาดอาจุเลสร้างหยาดไฟหรอยังยังโหจีกันเยียวห้อยซ้ำซ้ำมาตายครับโอ้ล่ะจอยกินละไปแล้วจ้าบ๊ายบาย。